ประจำเดือนมาไม่ปกตินะ มาตรวจอัลตราซาวด์ดูว่าเพราะอะไรกันแน่ มิงกะลาบาค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค พร้อมตรวจกันค่ะ ตรวจอัลตราซาวด์กับมะเร็งปากมดลูกค่ะ คุณหมอเรียกแล้วค่ะ
มาเซียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงครับผม
ประจำเดือนมาไม่ปกตินานแล้วค่ะ นั่งเลยค่ะ
เป็นยังไงครับ ไม่มาหรือว่ามากะปริดกะปรอย
มาค่ะ แต่ว่าก็ไม่มากะปริดกะปรอยแบบนี้ค่ะ ไม่มาเยอะแบบนี้ค่ะ
เออนานเท่าไหร่แล้วครับ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีแล้วด้วย
ก็คันก็คันด้วย แล้วก็ตกขาวก็มีด้วย
มีตกขาวด้วย คันด้วย สีก็คือไม่แดง เป็นสีช็อกโกแลต
อ่า
เมื่อกี้ตรวจเกี่ยวกับตกขาวไปนะคะ แล้วก็เก็บเซลล์ไปตรวจมะเร็งปากมดลูก หลังจากนี้เราก็จะมาอัลตราซาวด์ต่อนะคะ
มาสวยโตลามาติ มาไอ้ฉันมา
อันนี้เป็นตัวมดลูกนะครับ